PACO Part 2 ครับ IPO เหมือนกันนะ IPO เหมือนกันนะครับ เข้าตลาดมาไม่นานครับ สร้างดอยไว้ให้จ้า4บาท20 ปรับฐาน2บาท10ที่มาทำ part 2เพราะว่าเห็นเขายิงมาแท่งหนึ่งครับ แล้วก็ย่อนะ แล้วก็ย่อนะครับ แล้วก็ย่อนะ อ่านแนวรับแนวต้านก่อน แต่บอกก่อนนะ PACO เนี่ย ราคาปัจจุบัน3บาท8ตังค์ราคาเส้น200วัน3บาท62มุมมองยังเป็นลง มุมมองยังเป็นลงนะ ตอนนี้มันกำลังเด้ง เด้งจะพยายามขึ้นไปยืน3บาท62นะครับ ตอนนี้กรอบแนวต้านที่เด้งมาสุดอยู่ที่3บาท34สตางค์ มีใครติดเยอะไหม ติดเยอะคอมเมนต์ได้นะครับ จะได้วางแผนกัน แนวรับที่ไม่ควรหลุดก็คือ3บาท2ตังค์เอาง่ายๆเลขกลมๆไม่ควรหลุด3บาท PACO นะครับ มุมมองจะเด้งเพื่อขึ้นต่อได้นะครับ แนวรับถัดไป2บาท86แนวรับ2บาท86เป็นแนวรับหลังพิงฝาไปแล้ว เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนแท่งเทียนที่เยอะครับ เนี่ยเห็นไหมโซนแท่งเทียนที่เยอะ คุณไม่ควรย่อหลุดลงไปแล้ว ถ้าคุณต้องการจะขึ้นจริงๆนะ จะขึ้นจริงๆนะครับ แนวรับถัดไปจาก286ก็เป็น274 256นะครับ256นะ แนวต้านแรก3บาท12ตังค์นิดหนึ่งนะครับ ราคาปัจจุบัน3บาท8ตังค์แนวต้านถัดไป3บาท20แล้วก็3บาท34เนาะถ้าผ่าน3บาท34ได้หรอ3บาท54ครับ แนวต้านถัดไป ถ้ามันเริ่มมา3บาท54เนี่ย มุมมองจะเริ่มดีแล้ว เพราะถ้ากลับไปยืน3บาท62ตังค์ได้เนี่ย มุมมองจะเริ่มเป็นขึ้นนะครับ จะเริ่มเป็นขึ้นนะ แต่ที่ผมมองการ rebound ของเขาเนี่ยเพราะแท่งนี้ครับ แท่งนี้แท่งนี้ นี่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 เห็นไหมไส้ด้านล่างยาว เห็นไหมแปลว่ามีแรงจริงๆมันเป็นแรงแท่งแดงเต็มมานี่ก่อนนะ แล้วมีแรงซื้อดันกลับ แล้วก็ปิดแดง แล้วเขา sideway ออกข้างครับ แล้วก็เห็นมายิงพุแท่งนี้อยู่อันหนึ่งแล้วก็ย่อซับแรงขาย เริ่มออกข้าง ถ้าเลขกลมๆก็ไม่ควรหลุด3บาท PACO ประมาณนี้เนาะนะครับ สรุปแผน PACO อีกรอบหนึ่งแนวรับ3บาท2ตังค์แนวรับหลังพิงฝาอยู่2บาท86สตางค์แนวรับถัดไป2บาท74 2บาท56นะครับ โอ้ถ้าหลุด2บาท56ก็ไม่เหลือนะ วิ่งลงไปหา2บาท10แน่นอนนะครับ แต่มุมมองตอนนี้มันเริ่มเป็น rebound เด้งมากกว่านะครับ แนวต้านแรก3บาท12ตังค์แนวต้านถัดไป3บาท20แนวต้านถัดไป3บาท34แนวต้านถัดไป3บาท54แนวต้านที่พูดมาทั้งหมดเป็นแนวต้าน ขาลง นะแนวต้านที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแนวต้านขาลงมีโอกาสเด้งแล้วลงต่อได้นะครับ ยกเว้นคุณจะขึ้นไปยืนเหนือ3บาท62สตางค์ได้ มุมมองก็จะวิ่งไปหา4บาทได้นะครับ ก็จะไปรับคนที่ติดอยู่บนนั้นได้นะครับนะก็ลองติดตามกันไปนะครับ คนที่มี PACO อันนี้เป็น part 2นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ